แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนะมีวิธีลัดนะครับ แล้วก็สะดวกสบายนะครับสำหรับ สวัสดีครับ พบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าน้าติดงานประจำอยู่นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกมอสุราออนไลน์นะครับ ยังเข้ามาทำกิจกรรมประจำเดือนนะครับ ก็คือกำจัดอีกาฮาโลวีนอยู่นะครับ เพื่อว่าจะสะสมนะครับ เพื่อนำไปแลกไอเทมนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้อัดแล้วก็ลงคลิปเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับน้าจะมาแนะนำระบบยกระดับอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเกรดของตัวเกมอสุราเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าวิธีการหรือระบบยกระดับอุปกรณ์นะครับทำยังไงนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเพิ่มพลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ระบบยกระดับอุปกรณ์นะครับ จะอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ ให้เราเข้าที่เมนูของตัวละครนะครับ แล้วเข้าที่หัวข้ออัปเกรดนะครับ ในหัวข้ออัปเกรดเนี่ยจะมีหัวข้ออัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คือการยกระดับนะครับ การยกระดับของอุปกรณ์นะครับ ระบบนี้นะจะช่วยเพิ่มความสามารถของอุปกรณ์อาวุธนะครับ หรืออุปกรณ์สวมใส่นะครับให้มากขึ้นนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับ จะมีทั้งหมด เก้า ขั้นนะครับ อาวุธและอุปกรณ์ที่นำมาใช้เลื่อนขั้นนะครับ จะต้องไม่เคยผ่านการอัปเกรดระบบนี้นะครับ หรือต้องเป็นไอเทมนะครับที่มีระดับ ศูนย์ถึงแปด นะครับนะแต่ว่าตอนนี้นะครับระดับของการยกระดับอุปกรณ์นะครับ จะอยู่ที่ระดับ สี่ เท่านั้นนะครับ แน่นอนว่ายิ่งระดับของอุปกรณ์สูงนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้วัตถุดิบในการเลื่อนขั้นเยอะขึ้นด้วยนะครับ ยิ่งเป็น rare item นะครับ ต้องใช้วัตถุดิบเพิ่มเป็น สอง เท่านะครับ ก็คือพวก rare ที่มีชื่อสีทองนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการเลื่อนขั้นนะครับ ก็คือเศษอเล็กซานไดนะครับ แล้วก็อเล็กซานไดนะครับ บวกกับเงินมิลล่านะครับ ก็เดี๋ยวนะจะเลื่อนขั้นของอุปกรณ์นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับนะจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็คือรองเท้าพื้นฐานนะครับ รองเท้าพื้นฐานตัวนี้ของน้าจะเป็นอุปกรณ์ที่ผูกมัด ไอ ดี นะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ล็อกนั่นเองนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนที่น้าเอามาใช้นะครับ ตัวของเนี่ยเศษอเล็กซานไดนะครับ ก็จะไป drop จาก monster มานะครับ ก็เป็นไอเทมที่ผูกมัด ไอ ดี เหมือนกันนะครับ ก็เลยใช้กับอุปกรณ์ที่ผูกมัด ไอ ดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองตีบวกนะครับ ยกระดับเลื่อนขั้นอุปกรณ์ดูนะครับ ก็ไปเลยนะครับนะ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ อ่าตอนนี้นะอยู่ที่ขั้น เลื่อนสู่ขั้นสองแล้วนะครับ ดำเนินการต่อนะครับ ขั้นสาม ขั้นสี่ ขั้นห้า ขั้นหก ขั้นที่เจ็ด ขั้นที่แปด แล้วก็ขั้นที่เก้านะครับ ก็จะเสร็จนะครับ พอถึงขั้นที่เก้านะครับนะอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะไม่สามารถเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับ จะต้องไปเข้าสู่ในหัวข้อที่สองนั่นก็คือการยกระดับอุปกรณ์นะครับ ซึ่งการยกระดับอุปกรณ์นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ที่ผ่านการเลื่อนขั้นถึงขั้นเก้าแล้วนะครับ จึงจะมาใช้ยกระดับได้นะครับ วัตถุดิบในการยกระดับอุปกรณ์นะครับ จะเพิ่มเป็นวัตถุดิบชิ้นที่หนึ่งแล้วก็วัตถุดิบชิ้นที่สองนะครับ บวกกับเงินมิลล่านะครับ วัตถุดิบชิ้นที่หนึ่งนะครับที่จะใช้ในการยกระดับของอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเศษอเล็กซานไดต์ อเล็กซานไดต์อัมพันนะครับ ส่วนของวัตถุดิบชิ้นที่สองนะครับ ระดับหนึ่งเนี่ยถึงสองเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ ก็ใช้แค่วัตถุดิบชิ้นที่หนึ่งได้เลยนะครับ ส่วนระดับสามเนี่ย จะต้องใช้อุปกรณ์ระดับ สี่สิบถึงหกสิบเก้า นะครับ ร่วมด้วยเป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็ระดับสี่นะครับ ใช้ อุปกรณ์นะครับ ระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเก้า มาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ จำนวนที่ต้องใช้นะครับ ยิ่งระดับสูงก็จะใช้ปริมาณมากขึ้นตามลำดับนะครับ และไอเทม rare นะครับ ก็คือไอเทมพวกชื่อสีทองนะครับ จะใช้วัตถุดิบเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ การเลื่อนขั้นและการยกระดับของอุปกรณ์นะครับ เมื่ออัปเกรดล้มเหลวแล้วเนี่ย ไอเทมหรือว่าอุปกรณ์จะไม่สูญหายแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจัดได้เต็มที่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวนะ เอา รองเท้าพื้นฐานนะครับ ที่อยู่ในขั้นเก้านะครับ เมื่อกี้เนี้ยนะครับ มายกระดับของอุปกรณ์นะครับ ให้ดูนะครับนะ ก็ เลือกนะครับรองเท้านะครับ เห็นไหมครับว่าการยกระดับของอุปกรณ์นะครับ จะมีช่องให้ใช้อยู่สองช่องนะครับ อย่างที่น้าบอกนะครับก็คือระดับ หนึ่งถึงสอง เนี่ยช่องที่สองเนี่ยจะยังไม่เปิดนะครับ จะเปิดเมื่อยกระดับถึงระดับสามกับสี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในตัวเกมเนี่ยจะยกได้สูงสุดอยู่ที่ระดับสี่นะครับ ก็ดำเนินการเลยนะครับ นะใช้ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะครับอเล็กซานไดนะครับในการยกระดับนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับรองเท้าพื้นฐานนะครับ เลื่อนขั้นเป็นระดับหนึ่งแล้วนะครับ อตอนนี้นะครับรองเท้าพื้นฐานของน้านะครับ ก็ จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ขั้นศูนย์นะครับ เราก็ทำการเลื่อนขั้นนะครับ ให้ถึงระดับเก้านะครับเสร็จ เสร็จแล้วนะครับก็มายกระดับอุปกรณ์นะครับ เป็นระดับสองต่อได้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปสุดที่ระดับสี่นะครับ ตอนนี้ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ส่วนวัตถุดิบนะครับเศษอเล็กซานไดนะครับ จะหาได้จากการสุ่ม drop จาก monster นะครับ ที่เลเวลใกล้เคียงกับผู้เล่นนะครับ แต่ ไอเทมที่ได้นะครับ จากการ drop จากมอนเนี่ยจะเป็นไอเทมล็อกนะครับ ต่อไปวัตถุดิบอเล็กซานไดนะครับ หาได้จากการนำเหรียญตอบแทนกิจกรรมประจำวันนะครับ ไปแลก ถุงสุ่มอเล็กซานไดนะครับ กิจกรรมประจำวันนะครับ ก็จะมีพวกปกป้องหมู่บ้านนะครับ พิทักษ์เซาเทิร์นฟอร์ดนะครับ พิชิตโจรสลัดพ้นทะเลนะครับศึกซอเรียนนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าเราเล่นกิจกรรมนะครับ เมื่อจบกิจกรรมนะครับ เราก็จะได้เหรียญตอบแทนของกิจกรรมนั้นๆมานะครับ แล้วก็นำเหรียญนั้นนะครับมาสุ่มนะครับ ถุงอเล็กซานไดนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนะมีวิธีลัดนะครับ แล้วก็สะดวกสบายนะครับสำหรับสายเปย์นะครับ หรือผู้ที่อยากสนับสนุนเกมนะครับ เพียงแค่ผู้เล่นนะครับ เติมโซนนะครับ แล้วเข้าที่ ร้านค้าโซนนะครับ ก็จะพบกับเศษอเล็กซานไดนะครับ แล้วก็อเล็กซานไดนะครับ จำหน่ายอยู่ในราคา ร้อย โซน แล้วก็ ห้าร้อย โซนนะครับหนึ่ง ไอเทมอเล็กซานไดหรือว่าอเล็กซานไดนะครับ ที่ได้จากการซื้อโซนนะครับ จะเป็นไอเทมที่ไม่ล็อก ไอ ดี นะครับ สาสามารถไปใช้กับอุปกรณ์ที่ไม่ล็อก ไอ ดี ได้นะครับ ก็จะทำให้อุปกรณ์นั้นนะครับ ยังไม่ล็อก ไอ ดี อยู่นะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับ ระบบยกระดับอุปกรณ์นะครับ การใช้ไอเทมนะครับที่มีส่วนผสมในการอัปเกรดที่ติดสถานะล็อกนะครับ แล้วมาผสมกับไอเทมที่ไม่ล็อกนะครับ ผลลัพธ์ออกมานะครับไอเทมนั้นนะครับ จะติดสถานะล็อกนะครับ ตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียไอเทมที่ไม่ล็อก ไอ ดี ไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบยกระดับอุปกรณ์ที่อัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับในเกมอสุราออนไลน์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่น้ามองเห็นนะครับว่าจะช่วยให้ผู้เล่นนะครับไปเวลนะครับหรือว่าไปฟาร์มกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่เราอยากจะได้เศษอเล็กซานไดนะครับ มันจะได้จากการสุ่ม drop นะครับ จากการกำจัด monster ที่มีเลเวลใกล้เคียงกับผู้เล่นนะครับ สายฟาร์มก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะมีสายล่าบอสนะครับ เพราะว่าพอยกระดับถึงระดับ สาม ระดับ สี่ นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ส่วนผสมของอุปกรณ์ที่มีเลเวลนะครับ ตามเงื่อนไขนะครับ มาผสมในการยกระดับนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยก็ยังอยู่ที่ระดับ สี่ นะครับ อาจจะขึ้นไปถึงระดับ เก้า หรือว่าระดับ สิบ เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าส่วนผสมที่ต้องใช้เนี่ยถ้าดูจากพื้นฐานนะครับที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีเลเวลสูงนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ rare นะครับ มาเป็นส่วนผสมในการยกระดับที่สูงๆต่อไปแน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาดูนะนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ หรือยังไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเกมอสุราออนไลน์นะครับ แล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย